จะแม่นเนาะเจ้านี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังท่าเจาะเบิ่งแต่ข้อย สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง ขนม
อะไรเด็กน้อยขึ้นมานะแม่ ลูกหลาขึ้นมานะแม่
คน แล้วก็
โอ้ยขวดน้ำถิ่มเลยเด้อ
บอยพร้อม ทีมงานลุงบอย
สบายดี
สวัสดีสุขุสุ
สบายดีเบิดทุกคน
อันนี้เอาไว้ขวบน้องนั้นเวลาดื้อขวบไว้
อ้าวแม่จะบอก ปลาทูฮะ
เอาไว้
พบพ่อกับซองหนุ่มเอ้าหนุ่มแม่นบ่ได้มาติ
โมแมนบ่เห็น
บ่เห็น
เห็นมา
ฮะ
เอ้า
ไปสู่อยู่เพื่อนก็ไปตัดผม ได้บ่เห็น
อืม
ได้กับ
ขอน้ำลาวซะมันหลายคนน่ะนะ เพื่อย ไป
บ่ได้
ขอน้ำลาวซะคุณน่ะนะเราหลายคน
แม่ต้าเอาไปเลี้ยงใส่งานซื้อดอกมันใหญ่แหละครับมันคือเออมันใหญ่แหละให้มันมา
นี่ว่าไอ้ป้ามินนี่ซะผู้ผู้อยู่ตลาดอะไรเราผู้บ่มีลูก
น้องแนน น้องนัน แพตติอยู่ไสวะ
มาพอแล้วลูกพอแล้ว
น้องแพท
ไปในเมือง
แพตติ
พอแล้วเอาขึ้นมานะ
โอ้ยบ่เอาบ่ขนมนี่วะ
เฮ้ยลูกละ
มื้อนี้ก็ไปในเมืองพี่น้องเอ้ย
แม่
ไป หาบของฝาก ของฝากนี่มาไกลได้นี่นะ
ฝากกับพูด
โดย
จากสวีเดนพุ่นนะ
โดย
จากแม่ยายน้อย ทางสวีเดนเฮาฮู้จักเราอยู่
โดย
เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เนาะแม่ยายน้อยทางสวีเดน
ขอบใจหลายๆ
แล้วก็ขอบใจเจปาเด้อที่เพิ่น เจปาบรรทับประซุมเพิ่นเอามามามาลาดไว้เพิ่นมาปาไว้
ขอบใจ
อยู่ในปากซองเฮาก็
เพิ่นเอามา หลักไว้เอาของฝากมา
มา
มาให้ในครอบครัวค้า ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้
กล้องนะเพิ่นไปค้างน้องซะเด้อน้องดื้อเพิ่นค้างน้องไว้ซะ
อเจ้าลำลูก
นั่งดีๆลูกนี่นี่
พี่
เจ้าหันหน้ามาหา
นางบ่ได้สนใจนางสนใจแต่กับของ
นี่นี่นี่เห็นแล้วป่าลุงสบายดีป่าลุงไหม
สบายดีลูก
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น <coughs>
บ่แม่นยังดอกป่าลุงตานางมาเน็กใส่
เออเอาให้นางกินนะแม่
แม่น
กินนะแม่พากระจกกิโลด
แม่นเหรอ
จะกินหมดไหม
เดี๋ยวใส่
ขนม
เจโบเจ้าเห็ดยังดีนี่ เจ้าคือดีแท้
มาพี่บังคับนั่งลงลูกละ
อันจักอันอันนี้น้องเมดนะเบิ่งดู
หกอัน
หกอัน จะเป็นว่าเลิศเลอ เอาถอยหลังไปซะก่อนน้องมิดถอยหลังไปทางเจ้าพู เอามาเบิ่งดูในล่างนะสะปัดหิวนักถ้าแม่ตาลงไปอื้ออื้ออื้อสั่นนักแห้ง
นักพี่น้องเอ้ย
ปูน ป้าทุกคน
โอ้ขนาดบ่ขนาดบ่ตาโยกกะ
เด้นี่เพิ่นก็ได้ฟ้าซี่ให้แล้วก็กล่องอันนั้นไว้ใส่เสื้อผ้า
โดย
อ่านั่นนี่สิมี
มีหลายอย่างนางลูกลูกหลานางลงเดี๋ยวให้ ให้ให้น้องเม็ดให้ไอ้เม็ดจกมาเบิ่งดู
อืมคือ
เครื่องใส่
ใส่เครื่องใส่มาพริกปลาแดกเป็นนัวตัวนี้อ่ะนางจุบดีท่านางจุบดี
แม่น
อืมกระปุก
เอามิดเดี๋ยวเอา
นางจุบดีนางจุบดี
ตัวนี้
อืมเอามีนี่
อืม ตัวนี้
อันนี้อันน้ำยาเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ อาจสิเป็น เอาเดี๋ยวเรารีวิวทางตามหลังกันนะเนาะ แล้วก็ของใส่ ตัวนี้ ใส่เครื่องปรุงเฮาตัวนี้เนาะ เออ ใส่เครื่องปรุง มันบ่ตัวนี้
แม่นที่บ่ตามัน
เครื่องปรุง
บัว
มัน แม่นบ่
บัว บัวหิมะ
อืม
อ๋อ
<laughs>
บ่ บ้านเฮาบ่เคยมี
ผมว่าจะดอก ไม่ตาเบิ่งก็ว่าบ่แม่น
นี่ก็
บัวหิมะนี่เพิ่นเอาไปให้อั่น
มัน
อั่นเพิ่นให้เราเอาไปกินอันนี้นะ
อ๋อได้ๆซอสแม็กกี้เอาตัวนี้เอาก็
อืม
อืมซอสแม็กกี้หนูกินเออมาใหม่ให้มันไม่ตัง
แม่น
ซอสแม็กกี้ แล้วก็ ขนมเด็กๆตัวนี้
แม่นบอกขนมบ่ตาเบิ่งดู
ขนมอม
ลูกอม
ขนมลูกอมตัวนี้
เออ ลูกอม
ลูกอมอืมเอาไว้
ลูกอมผู้ใดเนาะสิกินเนี่ย
ปลาตัวแม็กกี้อะนะไว้จ้ำกินกับข้าว จ้ำเข้าไปจ้ำจนตาเหลือก
ตัวนี้ ของเด็ก
น้ำปลา
ใส่
ๆดีมอ ดีมอนม
ดีมอ
ดีมอ
ผู้ใดสิกินตัวนี้
ผู้ใดสิกิน
ตัวนี้
น้องแพท
ดีน่า
น้องแพทอ้าวน้องแคนบ่กินบ่
ตัวนี้
อ้าย
ดีมอ
อืม
นะ
หงายลงไปพอแห้งแล้ว
ตัวนี้ก็
อืม
นมอมอีกนะตัวนี้ นะ
ตอนนี้มีสองแล้ว
มีแต่หมอเดียวแล้วเว้าบ่รู้เรื่อง
ผงชูรส อายิโนโมโตะตัวนี้
ป๊าดโธ่พี่น้อง
ป้า ดของขาดบ่ได้
อืม
เล็กวิ่ง
พี่น้องแซ่บแท้แซ่บว่าอันนี้
เล็กวิ่งเนี่ย
อืม <chuckles>
นั่น คันมาคันมาจากไทยน่ะแซ่บแน่นอนพี่น้องยอมรับเลย
อันนี้
อืม
ไมคลิปทู
แต่หลายแซ่บหลาย
ตะเกียบ ไม่ถูก
ตะหลิวบ่
จอ
ลอง
อืม
เล็กคีบถ่าน
บ่แต่ว่าแซ่บเคยกินแล้วอยู่กับที่บ้านหลังสีเขียว
แล้วก็เบิดบาดนี้ แล้วก็
อ่ะเบิดแล้วติอิหยังน่ะ
ตัวสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราสิแกะให้เบิ่งเลยนะ
เออวิทยุ
วิทยุนะ
เอออันนี้บ่ที่ว่าเพิ่นรอวิทยุวิทยุนะ มันเป็นแบบใดบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านแกะให้เบิ่งโอ้
หึ
ป๊าดของแท้แน่นอน
ทางเกี่ยวข้าว
อืม
สายสากบ่มี
ฟังไปนั่นเต้นไปนั่น
<coughs>
เอาใส่ถ่านตี
บ่
ถ่าน เด้น่ะ
นี่ใส่ถ่านบ่
เออใส่ถ่าน
อาจจะแม่นเนาะ
เด้
เด้สายสากอยู่พี่ ถ่านก็มี
อืม อืม
ต้องได้ใส่ถ่านจากใส่สายสาก
เด้
สายสากอ่า เอาสีสากข้างนี้
อืม
อันนี้สายสากเราเสียบเข้ามานี่เลย
เฮ้ย
อืม อืม
บัดได้ไพ่จังลอง
ลอย
อืมอร่อยเด้
นี่
เมื่อย
อืม
โดย
เมื่อยหิวของ
อืม
โดย
มีไพ่ให้พร้อมตัวนี้
ทั้งเมื่อยแดด
มีให้พร้อม
อวยพรให้เพิ่นบัดนี้
อ่าโอเค
เออ
เบิด
สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่ามื้อนี้ก็ได้
เรื่องสุดท้าย
เครื่องมาฝากลูกฝากหลาน
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ใหญ่น้อยสวีเดนครับ
มา ขอบคุณเด้อแม่ใหญ่น้อยแล้วก็เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ได้มามอบให้แล้ว ลุงบอยแล้วก็ทีมงานลุงบอย
ขอบใจเจ๊ปานำทางท่าประซุมที่เพิ่น
เพิ่นไป
สละสละเวลามา
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ลัด
ส่ง
เนาะที่ช่วยเหลือครอบครัวของลูกหกเนาะ
เอาเพิ่นก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ
และ
อืม
ผู้ข้าก็
แม่
ขอบคุณหลาย
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้
แม่ขอให้โชคให้มาในมิน
อทั้งมีแม่ทยุพร้อม
อะยกแป้งนัวขึ้นดู
หลายอย่าง
แป้งนัว
มีแป้งนัวแล้วก็ นม
ยับเข้าอีกแหน่แม่ต้าบ่เห็นเด้
แล้วก็อิหยังก็บ่ตะนี่นะ
ๆเห็นบ่ ไป
โอ๊ย โทษที
นม
อีหยังอัน
อา
ซอสแม็กกี้
ซอสแม็กกี้ก็ฮอดแล้วหม้อหนึ่งแล้วก็เครื่อง
ปรุงอาหาร
ใช่
ที่ว่า
ทัพพายุ
ใช้หั่นแหละ
บ่แม่นพายุได้เทพพายุว่าซั่นน้องแค้นว่ะ
ก็ฮอดแล้ว จบเลยลูก
อืม
ผู้ข้าก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้
<laughs> น้องแค้นบ่เคยใช้น้องแค้นเอิ้นว่าเทพพายุ
อขอ
อืม
โมงพ่อ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ไปเนาะสิกินลูกอมนี่เนาะ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ หมู่เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อบุญคุณพ่อแม่แล้วก็
เนี่ย น้องแพตตี้สิกินอยู่
ลุงป้าอาหาวที่ได้มาช่วยเหลือเนาะในครอบครัวผู้ข้าผู้ข้าก็บ่เคยได้แบบนี้ผู้ข้าก็
อืม
ภูมิใจในชีวิต แล้วก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนเนาะ
เงินคำก็ให้หลั่งไหลมาหาหมู่เจ้าเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้
ลูกหลานก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆอ่าให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สิ่งนั้นแล้วก็ ให้หมู่เจ้า
เงินคำก็ให้หลั่งไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเงินคำก็หลั่งไหลเทมาให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยเด้อ
แบ่งเอาเอาน่ะ
ขอมกขอบใจหลายๆ
กินดิบ
ที่ว่าได้มาช่วย
ช่วยลูกช่วยหลาน
กินแบบใด
เหลือในครอบครัว
ในครอบครัว
จัก
ผู้
ทุก
โอเค
ค้าผู้ค้าก็ได้รับเบิ
สิ่งทุกอย่าง
เราสิแบ่งเอาแล้วเราสิไว้ให้เด็กน้อยนำ
ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
บอยเป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน
แล้วก็ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนทั้ง
และทั้งทีมงานของเพิ่น
หยัง
ลุงบอยแล้วก็ทีมงานลุงบอย
เบิดสุผู้สุคน ผู้ใหญ่ใจบุญเบิด
พี่
ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญ
เอาอยู่พี่ให้น้อง
นี่เอาไปไว้หนึ่งกินเด้อนี่เด้อ
แล้วก็ เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่ว่าได้มาช่วยเหลือ
นี่เจ้าก็เอามาให้นี่
ก็ขอให้อายุมันยืนมันยืนเงินคำก็ให้หลั่ง
สาธุสาธุ
เรียงกันลูกบ่
ไหล
ส
เถียง
มาหาหมู่เจ้าเด้อุอาสาธุให้ร่ำให้รวย
าธ สมพรปากทุกสิ่งทุกอย่าง
มีความสุขความเจริญเด้อ
บอกดีใจ
สาธุนะแม่สร้าง
สาธุ พรปาก
โดยลูก
ปาก
ซิมเพิลมึงดูว่าวิทยุนะ
เพิ่นลาย
บ่มีฐาน
มีค่ะ
เออ
ผ่านมื้อนั้นนี่ค่ะ
บ่ได้ดอก
ต้องได้ใช้ถ่าน ใช้ถ่านใช้ถ่านอยู่ประมาณสองก้อน
แพตตี้น้องหายแล้วอยู่ทางลุ่มนะ
ถ่านสองก้อนก็ต้องมี
หายอยู่บ่
ให้ปลามินิซะเนาะเราบ่มีลูกนะ
หายบ่
อ้าวบ่สิเหอะได้ได้
สิว่าเฮ็ดหยังเอาไว้ก็บ่ได้อุ้ม
คนเดียวออกหัวเพิ่นว่าน้องไม่เพียงแม่เอามามาตั้งชนะเอิกเจ้าของแล้วก็หยอกกัน
ให้ซะเด้อให้ปลามินิซะเด้อ เราบ่มีลูกขนาดนั้นนี่แหละเราอยาก
มาฝรั่งและนั่นน่ะอย่ากลืนเด้อ
อย่ากลืนเด้อลูกเด้อ
เมื่อมีเวท
อืม
มีไฟสายพอ
นี่มันเป็นแบบไฟสาย
ตกตก
แสบตาเด้
อย่างอื่นเด้อ
<coughs> เริ่มลึงคนแล้วพี่น้องเมืองสิให้หลุมจับไปบ่ดื้อก็ได้
มาเด้อ
เออ อยู่ในหลุมห่านอ่า
อย่าดื้อเด้อเด้อ
อย่าดื้อเด้อ
ป้าจับไปได้
แม่
มันยากบ่ละอย่างของคนนา
เพิ่น ซื้อขนมมาฝากให้ลูกเด้อมานำเด้อ
แค่นได้กินยังไปในเมือง
ได้กินยัง
แค้นตัง
วะ จะได้กินยัง
ปลาลุงนะแม่
ฮะ
กินปีกินข้าว
กินกับไผ
กินกับไผลูกล่ะกินกับลุงบอยขอบคุณเพิ่นนะแม่ลูก
หิวครับ
ถามว่าเคยขี่อยู่บ่รถอันนี้นะบ่
เคยขี่อยู่บ่ลูก
แต่ตั้งบ่เป็น
ถามว่าเมารถบ่ฮู้
เคยขี่อยู่รถนี่รถลุงบอยนี่
ไปตาเฮาโกโฮมปะ ปะ
เอ้ย
โกโฮมจากลากันเพียงสนิทพี่น้อง เดี๋ยวสิแวะมาใหม่ เมื่อสักก่อนจะสิมา
ตามต้องแม่ตาดำเนินปะลู
ซ่องมีแต่เด้อปลาลุง
สบายดี
บายดี
สบายดี
ไป เก็บของ
เก็บ
เก็บข้าวลังเลยเด้อ
อืมเก็บของ
อ้ายอันนี้เด้อจะได้เด้อ
เอาไว้นี่เด้อเอาดิเมต้าแบ่งไว้ในนี้แล้วเอาใส่ธงมาให้ข่อย
บอกเด็กกันได้กินกันได้
จะกินจังไดเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อน
เลย
อื้อลังนี่นะ สามารถใส่ปลาแดกได้เลย เอาตั้งสลูลาไปสิมาใส่ปลาแดก
อะไรเนี่ยให้เราบ่
เอาให้แล้วเบิร์ดว่าสักเจ้าบ่เคยกิน
ย่านเบื่อ
บ่ปะไว้หั้นแล้ว
ฮะ
ปะไว้ก่อนสิไปถามเลาว่ากินแนวใดเอาใส่ถุงยางไว้ เออ
เครื่องใส่นั่นบ่ล่ะจังออกไปใส่ เก็บรวมกัน
สิไปถามยายซะก่อนว่ากินจั่งใดคุณยายกินจั่งใดน้อ
ตัวนี้เคยกินอยู่บ่
<laughs>
ฮะ ไอ้ไปตลาดไอ้กินแล้วบ่
ไปหมกเอาบ่แม่ตา <laughs>
เทื่อละสอง
บ่ได้อ้ายมันเป็นกรอบๆได้
สองกล่อง
คือจะว่ากินดิบกินเพื่อ
เออ
กินเพื่อสุขภาพ
แม่นขนาดนี้เห็นบ่นี่
สวัสดี
นี่น่ะ
ไปแล้ว
มาพี่ไอ้แกมา มาบอกแกมา